สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ชันโรงวิทยานะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเจ้าสิ่งนี้กันค่ะ ขี้ชันนั่นเอง กว่าจะได้ขี้ชันแบบนี้มาใช้ประโยชน์ได้นั้น มันมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรค่ะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการเก็บน้ำผึ้งชันโรงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้เจ้าขี้ชันที่มีหน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นขี้ชันที่เราได้ทำการเก็บออกมาจากรังผึ้งชันโรงนะคะ มันก็อาจจะมี ตัวเกสรหรือว่า เศษไม้บ้างนิดหน่อยเนาะที่ติดอยู่ในนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำความสะอาดเจ้าขี้ชันตัวนี้กันค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะนำถังน้ำใส่น้ำสะอาดค่ะ และนำขี้ชันลงไปแช่เลยค่ะ เราจะทำการแช่ขี้ชันในน้ำสักครู่นะคะ เพื่อให้ขี้ชันตรงนี้เมื่อโดนน้ำแล้วเขาจะมีการอ่อนตัวลงค่ะ หลังจากนั้นเราก็แบ่งขี้ชันให้เป็นก้อนเล็กๆนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดภายในนะคะ ก็คือบางครั้งมันจะมี ก้อนเกสรนะคะ ที่มันอยู่ภายในถ้วยน้ำผึ้งเนาะ เราก็จะได้ล้างตรงนี้ออกไปอะค่ะ ในขั้นตอนนี้อะค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่นะคะ เพราะว่า ขี้ชันมันมีความเหนียวอะค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องฉีกเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เพื่อล้างเกสรด้านในอะค่ะ เหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องล้างถ้วยเกสรแล้วก็ล้างน้ำผึ้งออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้มีถ้วยเกสรหรือว่ามีน้ำผึ้งหลงเหลืออยู่เนี่ย มันอาจจะทำให้ ขี้ชันก้อนนี้เกิดการบูดได้ค่ะ ค่อยๆฉีกไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการฉีกขี้ชันให้เป็นก้อนเล็กๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในการล้างน้ำครั้งแรกอะค่ะ น้ำที่เราล้างเนี่ยจะมีลักษณะความขุ่นค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ เราแนะนำให้ล้างขี้ชันตรงนี้สัก 3-4 น้ำนะคะ สังเกตเห็นได้ง่ายๆก็คือ ให้ล้างจนกว่าน้ำจะใสอะค่ะ มันจะเป็นการรีเช็คได้ว่าเราล้างตัวถ้วยเกสรนั้นออกไปหมดแล้วนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการล้างขี้ชันจนสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ใช้ตะกร้าเพื่อกรองเอาขี้ชันออกค่ะ แล้วก็รอให้สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ล้างขี้ชันจนสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เจ้าขี้ชันที่มีหน้าตาแบบนี้ค่ะ ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมการตากขี้ชันกันค่ะ โดยการนำถาดมานะคะ แล้วก็นำถุงพลาสติกวางด้านบนค่ะ จากนั้นนำขี้ชันวางลงบนถุงพลาสติกอีกทีนึงนะคะ ด้วยการโรยบางๆค่ะ ไม่ให้ขี้ชันทับกันจนหนาเกินไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามานำขี้ชันไปตากแดดกันเลยนะคะ ในขั้นตอนการตากแดดนะคะ เราอาจจะต้องนำขี้ชันออกไปตากแดดในทุกๆวันค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาถึง 3-4 วันค่ะ เมื่อขี้ชันอ่อนตัวลงแล้วใช่ไหมคะ แล้วเรานำไม้ไปเขี่ยค่ะ เขาจะหลอมรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ และหลังจากที่เราเก็บเขาเข้าที่ร่มใช่ไหมคะ ขี้ชันตรงนี้จะกลับมาแข็งตัวเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะสามารถลอกเขาออกได้เหมือนมะม่วงกวนเลยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้เนาะก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้เรียนรู้วิธีการในการทำความสะอาดขี้ชันไปด้วยกันนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้ใช้ประโยชน์กันเนาะสำหรับท่านใดที่คิดว่าคลิปของเราเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ